สวัสดีค่ะมาพบกับจันหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องพองทิพย์ไปสวนดินจีนะคะ เพราะว่าอยากกินนะคะ ไม่เห็นเขาขายในตลาดก็เลย จะไปที่สวนมันเลยนะคะ ก็จะมีใครไปอีกนะคะ ก็ลองชมในคลิปนะคะค่ะนั้นเราไปกันเลยนะคะ ค่ะตอนแรกว่าจะไปสวนลูกลินจีนะคะ แต่พี่ซิมฮักเอ่อชวนมาที่ สวนลูกไหนนะคะ ก็เป็นสวนไม่ใช่ที่เดิมที่จันหอมเคยไปนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสวนหมู่บ้านกระทายจริง ๆนะคะ ตอนที่ไปมันไม่ใช่สวนหมู่บ้านกระทายค่ะ มาดูกันนะคะว่า ตอนนี้จะสุกหรือยังนะคะ ไปสองสามวันนั้นไม่สุกนะคะ วันนี้จะสุกหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
นี่ก็เหรออัน
สุกไหม
มีได้ก่อนใส่ถุง
<laughs> เน่เน่ชงปะ
กาบดขูดได้ด่ะ
โอ้ลูกใหญ่โอ้โหที่นี่น่าจะสุกนะคะโอ้ต้นใหญ่มาก
มีได้ก่อนใส่ถุง ก่อนใส่ถุงของจะได้ใหญ่
พุ่งมาสองคนนี้
กูได้ส่งปากมาเลยหน้าตาใส่ทุกกันเลยอะไรกันนะ
ถุงก็ใหญ่ๆไม่หลวไม่ใจ ถุงก็ใหญ่ๆไม่หลวไม่ใจ
มันนี่ใหญ่
แล้วเจ๊พี่จับในที่นี่เนาะ
แล้วพุ่งกัน
ใช่ใช่ อ๋ออะไรครับอะไรครับ
ให้ลองชิมดูก่อน
อันนี้เขาจอยพี่เตี้ยเปิดปันพี่มาเนี่ยนี่เนี่ย
ปันพี่ให้พี่
เป็นไงแอบกินแล้วอร่อยไหม
เปรี้ยวนิดนึงมันไม่ค่อยสุกอะลูกนี้
เปรี้ยวนิดหนึ่ง ไม่ค่อยสุกนะต้องหา
มาตั้งตอนนี้แหละพี่หัวตั้งยา
ลูกที่สุกๆอร่อยอร่อยกินแล้วน้ำตาไหลชุดชุดชุด พาสาวมาบุก สวนมักมันของหนุ่ม กระท่ายแล้วมาถ่ายรูปหน่อยมาจำจำได้ปะ
ไทยบุงออกมาเลย
อ่านที่อันนี้นำนำอยู่ยกโค้งขึ้นมาหน่อยเนี่ย
ถ่ายลูกเหรอ
ถ่ายรูปกับลูกไหน
พี่อร่อยไหม
อย่าบอกนะอย่าเข้านะ <laughs> กินเยอะ
โอ้แหละร้อน
พิงก็ไม่เคยเข้าห้องน้ำ
โอ้โห สุดยอดไปเลยท่านั้น อันนี้ของจริงไม่ใช่แน่ต้องซื้อนะ
ที่นี่เยอะนะคะไปเมื่อไปตอนที่แล้วไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ
โอ้อันหลุดตั้งแต่แล้วเจ้าเลยนะ
เนี่ยเอาเอาเหลือเอาหัวใหญ่ๆวะ
เท่าไหร่แล้ว
ไล่แค่นี้ครับนี่ครับเยอะมากครับ
อืม
เลย
<laughs> เยอะเพิ่งเข้ามานะคะ
เฮ้ยใครอยากเป็นมาอยากเป็นเจ้าของนะครับ
ลูกใหญ่จัด
อยากเป็นเจ้าของลูกไหนนะ
เนี่ย
ลูกใหญ่มาก
เนี่ยอิ่มนะกินให้คุ้มนะ
เอ่อที่นี่เขาขายโลละเออหน่อยปี
รู้แล้วฮุกปัก
โลละหกร้อยจัดนะคะ
ใช่ใช่ครับหกร้อยจัดเร็วถ้ามาซื้ออีกอาจจะเป็นสามร้อยนะถ้าต่อราคาจาก
โอ้เยอะจริงนะคะที่นี่
ช่วยดิบหน่อย
ไม่ไม่เคยรู้นะ ไม่น่าเชื่อว่าสวนมันจะมีไก่ขนาดนี้เนาะ
ไม่เมื่อวันก่อนเรามาเมื่อปีที่แล้วเรามาไปหลงทาง ไปขึ้นลอยขึ้นอะไรก็ไม่รู้ทางก็ไม่ดีด้วยนะคะแต่อันนี้ ใกล้ๆเองอ่ะ
ใช่ ร้อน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 
พาเปิดมาก็เอาเปียงๆเลย
เออแต่ก้าวว่า
อืมได้เกือบ เยอะแล้วนะคะ
โอ้โหอย่างนี้ด่วนง่ายนะมั้ง
เยอะจริงเยอะจริง ไอ้อันปรุงกันไอ้สมมติน่ะ
อยู่ก็หวยก็หวยเด้อลุงก็ไม่ปุ่
จ้ะ
อยู่แม่อยู่แม่อยู่ก็หวยก็หวยอ่ะเปียวเลยไม่ตัวนะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ลูกดินจีนะคะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปสวนดินจีนะคะแต่ พี่สิพักอยากมาสวนลูกไหนนะคะก็เลย
เห็นพี่สิพักบอกว่าอยากกินลูกไหลนะคะก็เลยมากันนะคะ
มา ใช่ค่ะ
มีเยอะมาก ดู ลูกก็ใหญ่มากเลย นี่เลยนะคะโอ้เยอะมาก
นี่นะคะเราก็ได้เท่านี้เป็นไงร้อน
เยอะมากครับ โอ้ยเก็บได้เยอะมากครับ
มากมากมาก
จริงๆเราไม่ใช่เราเก็บเป็น
เป็นพี่บ่าวเก็บเองพี่บ่าวที่ใส่หมวกสีลายๆ
พี่ซิมฮัก ใช่ค่ะ
พี่เขาช่วยเกี่ยวนะ
จะได้กิโลนะคะคอยดูกันนะคะลูกหนึ่งนะคะกิโล
คิดว่าจะได้เดินไปประมาณ ฮัลโลครึ่งฮัลโลไปแล้ว
ห้าโลนะคะ
เอามัดหนึ่งอัน
พี่ซิมฮักพี่ซิมฮักจะเอาเหรอ
ฮัลโลกินนั่นไป เอาเอากินนะ ฮัลโหลของงานไว้น่ะ
นี่ห้าโลนะคะ อันนี้
งานเช้านี้
ที่ใส่ร้อน
ตรง เฮ้ยเขาเดียวสองสามก้อยอยู่
เอาใส่สองถุงเลยใส่สองถุง
ผมบอกว่าได้ปลาใหม่ตั้งไรวะ
เออใส่ถุงเดียวก็กำเกิดเป็นกันแล้ว
อืมเลย
เออ
โอเคโอเค
เออ
ฮัลโหล
อ๋อเก้าเกือบเก้าโลเลยอ่ะ
แปดโลห้าแปด
เปิดรู้
พี่สิพักเอานี่เลยเอาเอานี่ดีกว่า ค่ะตอนนี้ก็จะไปสวนดินจีแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่านะคะเขาบอกว่า
อ๋อโอเคโอเค พอมาได้เลยของคนหนูคนใจไว้เธอ
ยังไม่รู้ว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าจะสุกหรือเปล่านะคะค่ะงั้นเราไปกันเลยนะคะ
หนูคนใจกับเสียงหางของคุณจักหน่อย
ช้อปปิ้งในทุ่งนา
ช้อปปิ้งในทุ่งนานะคะ
อู้กาเปิดก็ย่างตรงนี้ว่ะเขาก็เอาหวานไงตัวของนี้แต่ของนี้ว่ะ
โอ้สวยมาก
กาเขามีกวางเอาหวานไงเนี่ย
กาเป็นยาวเป็นทำไมใจไม่ได้ปลูกกาว่าก็
เนี่ย อ๋อที่นี่เป็นสวน
พี่จันหอม
อะไรอะข้าวโพด
จันจำไป
อะไร
หมัก
ของเล่น
ครับผม
กองต๊อบ หมักกองต๊อบเนี่ย
ทำไมกล้องตอบอย่างนั้นอ่ะกินได้หรือเปล่ากินได้กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
ไม่เขากินไม่ได้
มากิน
หมักฮันน่ะมา
หมาน่ะเหนื่อยแล้วครับเดินไม่ไหวแล้วครับโอ้ยฟองทิพย์เก่งมากวิ่งขึ้นเลยโอ้ย
ถึงแล้วนะคะตรงนู้นเอง
โอ้โห นู้ติเตี้ยไปเราขี่มาถึงมือเลยนะ
อร่อยให้ขี่ขี่ไม่เป็นหรอก
เห็นไหมครับสวนลิ้นจี่
ถึงแล้วนะคะ โอ้
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
นี่นะคะ
ถ้ามีไก่ชนเราจะซื้อไก่ชนไปนะครับ แต่จะไม่มีนะเนี่ยข้าวโพดต้นเล็กๆอยู่ โอ้ครับ
เมาเนี่ยทีนี้มันมันมันไม่พบมีนางอ่ะ
นี่นะคะ
นี่ก็เลย
เขาทำไว้จะจะขาย
มันอยู่ที่แค่ไหน
เออมัน
จะไปขายอ่ะ
ทีนี้มันพบหมักน้ำ ที่กายมือหมักมาเมื่อไปวิสุมเมาเมื่อไปวิมาเลย
อ๋อ ถุงละ อันถุงห้าปากเนี่ย
หูแหละ
อันที่เขามัดเป็นถุงนั่น
มาม่า
มีเว้
ห้าร้อย
เออ
ห้าร้อยจัดนะคะรู้ละห้าร้อยจัด
มีเว้อ่ะ
ตก
โลหะปากแกมันมันก็มันนี่จีก็ ขายถูกๆแก
มาม่ามีไหนอ่ะ
มันมันมีนางมีทีเลย
โลสามปากเอาจริงอ่ะ
ฮะ
โลสามปาก
โลหะปากมันมาสั่งไว้อย่างนี้อ่ะไปที่ถึงตัวเขายัง
เขามาบีดังก้อยอ่ะ
เขาจะมีเราหมดขึ้นโจเนี่ยปันดอนจ้าเขาจะได้ขึ้นเนี่ย
รถสองป่ารถสองป่านี่มันแย่เนาะ
โอ้โห
ส่วนยัดโลปากเนี่ยเนาะ
แล้วเจี๊ยบมันเจี๊ยบมันได้ชูมาเลยนะ
โซมา
อารมณ์เบีย
ไหนไหน
เหม็นอะไร
แมงแกง
เนี่ย
ลินก็ต้องมียาหัง
มีอารมณ์
ฮัลโหล กินนะกินกินยาแมงแกงโอ้ดิ
เดี๋ยวแมงแกง
คิดว่ากินยาแมงแกง
เปรี้ยวเปรี้ยว เมื่อกี้ก็ซิมดูแล้วแล้วนะคะรสชาติมันก็จะเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ ตรงนั้นมีเยอะมากร้อนร้อนก็ร้อน โอ้ เยอะมากเลยเนาะคุณทิพย์
ใช่คือเราใช้ลุยๆได้ทุกที่จะสูงใจแค่ไหนก็ลุยได้
ร้อนไหม
ร้อนมากแล้วก็ขึ้นมาก็เหนื่อยมากเลยนะคะเออมอเตอร์ไซค์จอดไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็เดินขึ้น
เป็นไงสาวๆชิมนี่นะครับหวานเปรี้ยวอร่อยมากครับลิ้นจี่
ใช่ค่ะอยู่นี่นะคะโอ้
ลอย เป็นน้ำมันตะเกียบเยอะได้ต่าง
มันจะเปรี้ยวนิดนึงนะคะรสชาติมันจะไอ้ข้างล่างเขาจะปลูก ถั่วดินถั่วดินสูงนะคะต้นถั่วดินสูง
เออพี่
อะไร
โอ้ทอดินชงสีเหินด็อกนอกแต่ ชงสีลาหมาที่ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
เขาจะต้มกินน่ะอร่อย
น่าจะ ยังเอาเอาออกหรือยัง
ยังไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเดี๋ยวไปดูนะคะถ้าไม่เอาออกนี่เราจะไป
ใช่ใช่ใช่ไปดู แล้วก็ต้มกินใช่ใช่
ทำภารกิจใช่
นี่คือธรรมชาตินะกินแล้วเขาท้องไม่เสียนะครับ
ไม่ใส่ปุ๋ย
ค่ะเราก็ต้องขึ้น
ไอ้คนชื่อ
ขึ้นต้นไปเอานะคะ
ฮะ อันนี้มันนะ
มันจะอยู่สูงข้างบนนั่นเลย
ไอ้วัดอ๋อไอ้วันใช่ ทำไว้วันเนี่ยมาเจืองมั้ง
ไอ้หวานเลย
อ่อนก็เลยมาโดนจ้องก็มัน
เอากระเพาะปลากันเนาะ หมอวะ
ที่เราไปสวนเมื่อกี้นะคะดินจีมันเปรี้ยวกันไปนะคะก็เลยมาอีกสวนนะคะเป็น
เฮ้ยก็ตั้งหลังที่นั่นแหละใจคนเดียวแหละผมหมาไว้วันเรียน
ไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวหรือหวานนะคะเราเข้าไปกันเลยนะคะ
นะครับส่วนที่สูงนะครับผม เรามาชิมก่อนนะครับชิมก่อนแล้วค่อย
โอ้ถั่วลิสงนี่ปลูกเยอะมากเลยข้าวโพดอะไร
ค่อยซื้อนะครับ ซื้อมา กินไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยวมาก
เยอะแยะนะคะ
ไปฟองโอ้ จันหอม
ไปค่ะ
เรากะตั้งหลังก็อะไรกูมา
มาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่จะเปรี้ยวหรือหวานนะคะเมื่อกี้ไปมาเปรี้ยวมากก็เลยไม่ซื้อนะคะที่สมัครซื้อไป หนึ่งกิโลนะคะ
ไปเนี่ย
อันนี้เป็นไง
เรารู้นะ
เราลืมแล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อย หวานนี้ก็
หวานหวานอร่อย
ลองกินลองกินดูเป็นไง
ลองให้ ไม่ผ่านครับผมไม่ผ่านไม่ผ่าน
รู้นะก็รู้นะคะว่าเปรี้ยวมากค่ะ
นี่ที่ปืนนี่ได้มานี่
ที่นี่ไม่ค่อยสุกนะคะ
อร่อย
ลงที่นี่ก็เปรี้ยวนะคะไม่ผ่านไม่ผ่าน
เออซื้อเลยเด้อเดี๋ยวซื้อไก่ไว้เนี่ยไก่เขานำ
เดี๋ยวก็จะซื้อไป
จะว่าปี
ไปบางที่กลับบ้าน
ไหนนะคะไปให้ยายเที่ยวที่บ้านนะคะก็เลยจะซื้อไปผักค่ะ
ปีน้องเกี่ยวที่ใช่ไก่ย่าง เกี่ยวว่าเบอร์กินเจ้า
ปืนขายเขาไงเนี่ยมันจะ
ค่ะแล้วเราเอ่อไปซื้อแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะค
กลับไปนะครับยังไม่ผ่าน
มึงใจตัวไหนไอ้เหงจ้าจ้อย
ะ ค่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็ บอกเลยค่ะวันนี้เหนื่อยค่ะแต่ก็สนุกมากๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ